ท่านผู้มีอายุทั้งหลาย ดิฉันขอโอกาสสาธยายพระสูตรของพระพุทธเจ้าบางส่วน แล้วชวนตรีตรึกไปกับดร.ประยงค์ขันธศรีว่าเกี่ยวข้องกับกายกรรม วจีกรรม มโนกรรมของเรา ของคนรอบข้างเราในชีวิตประจำวันของเราอย่างไร ดูก่อนอานนท์ไม้สาละทั้งคู่ผลิตดอกบานสะพรั่งผิดฤดูกาลโปรยปรายลงบนสรีระของตถาคตเพื่อบูชาตถาคต แม้ดอกมณฑารพอันเป็นของทิพย์ก็ตกลงมาจากอากาศ ดอกมณฑารพเหล่านี้โปรยปรายลงบนสรีระของตถาคตเพื่อบูชาตถาคต แม้จุลแห่งจันทร์อันเป็นของทิพย์ก็ตกลงมาจากอากาศ จุลแห่งจันทร์เหล่านี้โปรยปรายลงบนสรีระของตถาคตเพื่อบูชาตถาคต แม้ดนตรีทิพย์เล่าก็ประโคมอยู่ในอากาศเพื่อบูชาตถาคต แม้สังคีตะทิพย์เล่าก็เป็นไปในอากาศเพื่อบูชาตถาคต ดูก่อนอานนท์ตถาคตจะชื่อว่าอันบริษัทสักการะเคารพนับถือบูชานอบน้อม ด้วยเครื่องสักการะประมาณเท่านี้หามิได้ ผู้ใดแลจะเป็นภิกษุ ภิกษุณีอุบาสกหรืออุบาสิกาก็ตาม ประพฤติธรรมสมควรแก่ธรรม ปฏิบัติชอบยิ่ง ปฏิบัติตามธรรมอยู่ ผู้นั้นชื่อว่าย่อมสักการะเคารพ นับถือบูชาตถาคต ด้วยการบูชาอย่างยิ่ง ดูก่อนอานนท์เพราะเหตุนั้นแหละเธอทั้งหลายพึงสำเนียกอย่างนี้ว่า เราจักประพฤติธรรมสมควรแก่ธรรม ปฏิบัติชอบยิ่ง ปฏิบัติตามธรรมอยู่ ดังนี้ สวัสดีค่ะท่านผู้ฟัง ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ อ่านพระสูตรเชื่อมหาพฤติกรรม พอดแคสต์อนัตตา 66 และสวัสดีค่ะ ดร.ประยงค์
สวัสดีครับ ดร.วาสนา สวัสดีท่านผู้ฟังทุกท่านครับ
อาจารย์คะ พระสูตรนี้เป็นช่วงตอนที่พระพุทธเจ้าใกล้จะปรินิพพาน แต่ท่านกลับบอกว่าการบูชาที่แท้จริง ไม่ใช่ดอกไม้หรือของทิพย์ แต่คือการปฏิบัติตามธรรม แล้วเราจะเข้าใจการบูชาที่สูงสุด ในยุคที่คนเน้นการสร้างวัตถุเพื่อบูชากันอย่างมากมายได้อย่างไรคะ
เป็นคำถามที่ท้าทายมากครับดร.วาสนา
ดร.ประยงค์คะ ข้อความนี้ในพระสูตรหมายความว่าอย่างไรคะ
พระสูตรนี้คือมหาปรินิพพานสูตรครับ เป็นช่วงเวลาที่สำคัญที่สุดครั้งหนึ่งในพุทธประวัติ พระพุทธองค์กำลังจะละสังขาร แต่ท่านกลับชี้ให้เห็นแก่นแท้ของการบูชาครับ ท่านกำลังบอกว่าการบูชาภายนอกไม่ว่าจะเป็นดอกไม้ของหอม ดนตรี แม้จะเป็นของทิพย์จากเทวดา ก็ยังไม่นับเป็นการบูชาที่สูงสุดครับ การบูชาที่แท้จริงคือการที่พุทธบริษัทสี่ไม่ว่าจะเป็นใครก็ตามนำธรรมะของพระองค์ไปประพฤติปฏิบัติในชีวิตประจำวัน จนกลายเป็นส่วนหนึ่งของตนเอง นั่นคือการปฏิบัติบูชา ซึ่งสูงกว่าอามิสบูชา หรือการบูชาด้วยสิ่งของครับ เรื่องนี้ทำให้ผมนึกถึงข่าวใหญ่เมื่อหลายปีก่อนครับ มีกรณีที่วัดแห่งหนึ่งระดมทุน สร้างศาสนวัตถุใหญ่โตมโหฬารมีการจัดพิธีกรรมที่อลังการ เชิญชวนให้คนบริจาคเงินจำนวนมากเพื่อสร้างบุญบารมี แต่ในขณะเดียวกันก็มีคำถามจากสังคมว่า แก่นของการทำบุญและการปฏิบัติธรรมที่แท้จริงอยู่ตรงไหนกันแน่ เพราะสุดท้ายแล้ว สิ่งปลูกสร้างก็เป็นเพียงวัตถุ แต่การปฏิบัติขัดเกลาตนเองต่างหากที่พระพุทธเจ้าทรงสรรเสริญว่าเป็นเลิศ นี่คือภาพสะท้อนที่ชัดเจนว่า แม้ผ่านมา 2,500 กว่าปี มนุษย์เราก็ยังติดอยู่กับการบูชาด้วยเปลือกนอกอยู่เสมอใช่ไหมครับ
แล้วถ้ากลับมาที่ตัวเราเอง พระสูตรนี้สะท้อนพฤติกรรมของกายวาจาใจอย่างไรบ้างคะ
สะท้อนชัดเจนมากครับ ที่กายเราอาจจะขยันไปวัดกราบไหว้พระพุทธรูปสวยงาม แต่ถ้าออกจากวัดมายังเบียดเบียนผู้อื่น ลักขโมย หรือประพฤติผิดในกาม กายนั้นก็ยังเป็นการบูชาที่แท้จริง ที่วาจาเราอาจสวดมนต์เสียงดัง ฟังธรรมะมากมาย แต่ถ้ายังพูดจาโกหกส่อเสียดหยาบคายหรือเพ้อเจ้อวาจานั้นก็ไม่ต่างอะไรจากเสียงดนตรีทิพย์ที่ว่างเปล่า ที่ใจคือตัวสำคัญที่สุดครับ เราอาจจะคิดว่าเรารักพระพุทธเจ้า แต่ถ้าในใจยังเต็มไปด้วยความโลภความโกรธ ความเห็นแก่ตัว ไม่เคยฝึกฝนที่จะลดละกิเลส ก็ยังห่างไกลจากการบูชาที่พระองค์ทรงชี้แนะครับ
แล้วในมุมครอบครัว เช่น พ่อแม่ลูกในบ้านเดียวกันนะคะ จะเห็นผลของคำสอนนี้อย่างไรบ้างคะ
ในครอบครัวนี้ยิ่งเห็นชัดเลยครับ ดรวัฒนา พ่อแม่อาจจะพาลูกเข้าวัดทำบุญตั้งแต่เล็ก สอนให้สวดมนต์ก่อนนอน แต่พ่อแม่ทะเลาะกันด้วยคำหยาบทุกวัน ผิดศีลข้อ 3 ให้ลูกเห็น หรือหาเงินมาด้วยความไม่ซื่อสัตย์ลูกจะซึมซับอะไรครับ เขาก็จะเห็นว่าศาสนาเป็นแค่พิธีกรรมที่แยกขาดจากชีวิตจริง การบูชาที่แท้จริงในครอบครัวคือ พ่อแม่พูดจากันด้วยเหตุผล มีเมตตาต่อกัน ลูกก็ซึมซับวาจาที่สุจริต พ่อแม่ขยันทำมาหากินด้วยความซื่อสัตย์ไม่เอาเปรียบใคร ลูกก็เห็นกายที่สุจริตเป็นแบบอย่าง นี่คือการส่งต่อการปฏิบัติบูชาจากรุ่นสู่รุ่นที่มีพลังกว่าการบังคับ ให้ไหว้พระเป็นร้อยเท่าใช่ไหมครับ
แล้วถ้าคนไม่ปรับพฤติกรรมมัวเมาแต่การบูชาภายนอก จะเกิดวิบากกรรมในปัจจุบันแบบไหนบ้างคะ
ในทางจิตวิทยาและสังคมศาสตร์นะครับ คนที่เน้นแต่ extrinsic religiosity หรือศาสนาแบบเปลือกนอก มักจะมีความขัดแย้งในใจสูงครับ คือปากก็บอกว่านับถือศาสนาแต่การกระทำก็กลับตรงกันข้ามทำให้เกิดความเครียดความไม่เคารพในตนเอง วิบากกรรมในปัจจุบันที่เห็นชัดคือ ครอบครัวไม่มีความสุข เพราะสมาชิกเอาแต่เรียกร้อง ไม่มีการให้อภัยซึ่งกันและกัน สังคมก็วุ่นวายเพราะคนบูชาวัตถุมากกว่าคุณธรรม แข่งกันรวย แข่งกันมีหน้ามีตา จนลืมแก่นของการอยู่ร่วมกันอย่างสันติสุข สุดท้าย แม้จะมีพระเครื่องเต็มคอ หรือสร้างเจดีย์ใหญ่โต แต่ในใจกลับร้อนรุ่ม หาความสงบที่แท้จริงไม่เจอเลย นี่คือวิบากที่เห็นได้ทันที ไม่ต้องรอชาติหน้า
แล้วถ้าจะเปลี่ยนแปลงตนเองจริงๆ เราจะเริ่มจากมรรคแปดอย่างไรคะ
เราเริ่มจากการกลับมาที่ตัวเองตามหลักอริยมรรคมีองค์ 8 ได้เลยครับ อย่างกรณีครอบครัวที่ร้อนรุ่ม เพราะยึดติดแต่เปลือกนอกนะครับ สัมมาทิฏฐิคือเริ่มจากการเปลี่ยนความคิดก่อนเลยว่า การทำให้ครอบครัวมีความสุข ไม่ใช่การหาเงินเยอะๆ มาซื้อของ หรือการไปทำบุญใหญ่ ๆ ที่วัด แต่คือการปฏิบัติธรรมในบ้าน การบูชาพระพุทธเจ้าที่ดีที่สุดคือการทำหน้าที่ของพ่อแม่ ลูก ให้สมบูรณ์ สัมมาสังกัปปะคือ คิดที่จะออกจากความโกรธความพยาบาท คิดที่จะไม่เบียดเบียนคนในครอบครัวด้วยคำพูดหรือการกระทำ สัมมาวาจาสำคัญมากครับ คือลดการพูดประชดประนันเหน็บแนม หรือคำหยาบคายในครอบครัวลง เปลี่ยนเป็นพูดให้กำลังใจกัน ขอบคุณขอโทษกันให้เป็นนิสัย สัมมากัมมันตะ คือการกระทำทางกายที่ถูกต้อง พ่อแม่ช่วยกันทำงานบ้าน ไม่ทิ้งให้เป็นภาระของใครคนใดคนหนึ่ง ลูกก็ช่วยแบ่งเบาเท่าที่ทำได้ ไม่สร้างความเดือดร้อน สัมมาอาชีวะ คือการหาเลี้ยงชีพที่สุจริต พ่อแม่เป็นแบบอย่างในเรื่องนี้ ลูกก็จะเติบโตขึ้นมาเป็นคนที่มีเกียรติ และเคารพตัวเอง สัมมาวายามะ คือพยายามละสิ่งไม่ดีที่เคยทำ เช่น เลิกนิสัยขี้บ่น ขี้โมโห และพยายามทำสิ่งดีๆ ให้เกิดขึ้นในบ้านทุกวัน สัมมาสติ คือมีสติรู้ตัวเสมอ เวลาจะโกรธก็รู้ทัน จะพูดไม่ดีก็รู้ทัน แล้วหยุดได้ และสุดท้ายสัมมาสมาธิ คือการมีจิตใจที่ตั้งมั่นสงบ ซึ่งเกิดจากการฝึกสติอยู่บ่อยๆ ทำให้ใจมีพลังพอที่จะเผชิญปัญหาในครอบครัวได้อย่างมีปัญญาครับ
สรุปแล้วพระสูตรนี้ไม่ใช่แค่เรื่องไกลตัวแต่เกี่ยวพันกับสิ่งที่เราคิด พูด ทำทุกวัน การปฏิบัติบูชาที่แท้จริงคือการขัดเกลากายวาจาใจของเราให้ดีขึ้นในทุกขณะนั่นเอง ในพระสูตรหน้าจะเล่าถึงเรื่องราวของจิตที่อุปมาเหมือนลิงที่ไม่อยู่นิ่ง กระโดดไปมาตลอดเวลา ซึ่งช่วยให้เราเห็นชัดขึ้นว่า ใจนั้นไม่เคยหยุดนิ่ง ตั้งอยู่บนอนิจจัง ทุกขัง อนัตตา แล้วเราจะรับมืออย่างไร หากท่านผู้ฟังสนใจใคร่รู้เพิ่มเติม สืบค้นทางแอปพลิเคชัน หรือเว็บไซต์พระไตรปิฎก หรือที่เรื่องราวของวัดที่เน้นการปฏิบัติมากกว่าวัตถุในสื่อต่างๆ อย่าลืมส่งเรื่องราวไปให้คนที่รักได้ฟังเป็นธรรมทาน และขอคำแนะนำสำหรับข้อบกพร่องของทีมงานใต้คอมเมนต์อย่างอริยบุคคลตามเหตุปัจจัย แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า อนุโมทนาสาธุ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ